มาถึงมวยคู่เอกวันนี้ ชกกันในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์เป็นการชิงแชมป์ในรุ่นไลท์เวท ของประเทศไทย มาดูนักมวยทางด้านมุมแดงจากจังหวัดสุรินทร์อายุ สิบเก้า ปี Gularbdum สจเปียกอุทัย
ส่วนทางด้านของนักชกมุมน้ำเงินนะครับลูกหลานจากอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์เจ้าของฉายาศอกผีดิบเมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม
นี่แหละครับวันนี้ดูเดือดแน่นอนนะครับคู่นี้
ครับ ครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้กรรมการธนงพุ่มพาณิชย์ครับ
ครับชมการชกของมวยคู่นี้เลยครับ
ครับ จับรางวัลผ่านพ้นไปแล้วครับผู้ที่โชคดีมากมายเหลือเกินวันนี้สามสิบท่านฮะท่านละหนึ่งหมื่นแล้วก็รถยนต์หนึ่งคันเราเห็นกันแล้วนะครับจับกันแบบ โปร่งใส หน้าหน้าจอพี่น้องทางบ้านเป็นสักขีพยานและพี่น้องแฟนมวยในสนามเป็นสักขีพยานเลยครับ
ครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการบ้านเมืองมาร่วมเป็นสักขีพยานครับนอกจากรถ โตโยต้าคันงามแล้วรางวัลละ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น อีกสามสิบรางวัล
ครับ
แฟนมวยทุกคนก็มีความสุขนะครับวันนี้
เรามาฟังประวัติของนักมวยคู่นี้ก่อนแล้วครับมุมแดง Gularbdum สจเปียกอุทัย ชื่อจริงนายสมบูรณ์
The next event is the
มีสิทธิ์ดีครับ
ten event
อายุสิบเก้า ปีจาก อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
is Tournament Championship Lightweight
หัวหน้าคณะ
Thailand.
สจเปียกอุทัย
In the red corner
หรือว่าสจประภาวิทย์บุษวดีครับ
กุหลาบดำสจเปียกอุทัย weight in
เทรนเนอร์คุณสม พรสจเปียกอุทัย
one hundred thirty-five pounds
สามครั้ง สุดท้าย ชนะน็อกยกสี่นักมวยญี่ปุ่นครับ
and the blue corner เมืองไทย คลองสวนพลูรีสอร์ท
เก่งจิแล้วก็มาชนะคะแนนดากี้สวรรค์สร้างมันจาที่
the same weight.
วิกหมอชิด ผลงานล่าสุดชนะคะแนนหนึ่งล้านเล็กจิตมนนท์ที่นี่ครับ
อ่ะคู่ต่อกรของ Gularbdum ก็คือเมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับชื่อจริงว่าธนูศิลป์เจริญดีครับวัยยี่สิบสามปีเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนักสู้อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับลูกศิษย์ของสมชายเทศรุ่งเรืองเมื่อสักครู่นะครับเสียแขกที่ขึ้นไปจับรางวัลมีเทรนเนอร์ก็คือสอนดำพีเคแสนชัยมวยไทยยิมแปดสิบห้าครั้งครับชนะหกสิบเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้สิบเจ็ดครับเป็นมวยประเภทครบเครื่องครับมีเสมอซุปเปอร์เล็กแพ้แรมโบ้ชนะมงคลเดชเล็กครับนี่สามฟอร์มหลังของเมืองไทย
เรียกว่าดังมาก่อนแหละครับทางด้านของเมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมจริงๆแล้วใน ช่วงน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ เมืองไทยนี่ก็เคยตะบันกับทางด้านของเสือคิมสิทธิ์สอทอแต๋วหยดติ๋งมาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้มาร่วมร่วมซ้อมอยู่ค่ายเดียวกันครับไม่มีโอกาสได้ชกกันแน่นอนครับ ถูกคู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วครับมวยคู่นี้เคยใช้บริการกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับที่เนี่ยครับสนามมวยเวทีลุมพินีครับเมื่อปีที่ผ่านมาครับ
ครับ
ทางด้านของ Gularbdum ครับเป็นฝ่ายพ่ายเมืองไทยไปสนุกดุเดือดครับ
แล้ววันนี้จะเป็นบทพิสูจน์นักชกถ้วยพระราชทานคนล่าสุดนะครับนี่นี่และนี่คือยอดมวยไทยคนล่าสุด Gularbdum สจเปียกอุทัยครับ ยอดมวยไทย ที่ ชนะ จากคณะกรรมการนะครับของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย วันนี้
กรรมการให้คะแนนสามท่านกรรมการสินชัยรัศมีเฟื่อง
แชมเปี้ยนหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ของประเทศไทยครับของทางด้าน Gularbdum จะป้องกันกับเมืองไทย
กรรมการอนันต์เปี่ยมสุคน กรรมการสุภาพบุญรอด
นี่แหละครับทุกอย่างนี่ได้กันเลย
กรรมการรวมคะแนนกรรมการไพรัตน์ดิษฐาพร
กรรมการผู้ห้ามบนเวทีนะครับนักมวยเก่าเรือนเพชรสิทธิ์วัดหนังหรือว่าธนงพุ่มพานิชนะครับ
สักขีพยาน คุณเดชาภูรัตนเวช พันโทพลวัฒน์ทรัพย์ประเสริฐ
ฝ่ายแดงก็คือ Gularbdum น้ำเงิน
ผู้แทนสนามมวยเวทีลุมพินีพันเอกสุดเขตชื่นพิรมหัวหน้าฝ่ายพิจารณาโทษ
เมืองไทย รางวัลนะครับ ก็ดูเดือดรับไปสองแสนบาทจากโตโยต้าเคมอเตอร์
และปราบมวยล้มสนามมวยเวทีลุมพินี
ทำให้ได้นะครับทำให้ได้เลยทีเดียวแตกนับนกนี่สามเด้งนี่รับไป หนึ่งแสนเลยนะครับจากโตโยต้าเคมอเตอร์ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดสาขาเข้าสู่บริการมีถึงสิบเก้าแห่งนะครับต้องขอบคุณนะครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ในนามของ โตโยต้าเคมอเตอร์ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ
ซ้ายมือนะครับทางด้านของสจประภาวิทย์บุตรสวัสดีครับหรือว่าสจปิ๊กอุทัยนะครับ
ครับส่วนขวามือ
คนดังของเมืองอุทัยนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับทางด้านของเจ้า Gularbdum ครับขวามือครับดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์นะครับผู้บริหารระดับสูงของเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับหรือว่า ซี พี ครับถอดมงคลให้กับทางด้านของเจ้าเมืองไทย พีเคแสนชัยมวยไทยยิม
เรามาลุ้นกันแล้วครับว่าหมัดหนักซ้ายนอกขวานับของ Gularbdum หรือจะเป็น เพลงเข่าอันเร่าร้อนครับ ฉายาเขาไอ้ผีดิบครับ
นี่เลยครับ
ไอ้ผีดิบคนนี้นะโดยเสกแขกเขาเป็นคนตั้งเองครับไอ้ผีดิบนะผู้กระหายความเจ็บปวดฮะ
แล้วก็สจปิอุทัยจะแต่งลูกสาวด้วยนะ
ครับผม
วันที่ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดมิถุนายน
นะ ครับ
เอาละครับแชมป์ ของ Gularbdum นะครับ จะอยู่ที่เอวของเขาเหมือนเดิมหรือว่าจะย้ายฝั่ง
ครับ นี่คือยอด Muay Thai พศนี้ครับ Gularbdum สจเปียกอุทัย อาถรรพ์หรือเปล่า สำหรับยอด Muay Thai ปีนี้คนนี้แหละครับ Gularbdum สจเปียกอุทัยจากอำเภอจากจังหวัดสุรินทร์ครับ
ถ้าเกิดพูดถึงสุรินทร์ก็นู่นแหละครับคนที่เรียกว่าเป็นผู้ผลักดัน
ยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่สิบ
ต้นกล้า Muay Thai อย่างท่านอดีตสสปกรณ์พุ่มเจริญพรท่านพรชัยพุ่มเจริญพรนะครับ
คู่เอกของรายการ รางวัลออเดอร์เมนอีเวนต์
สนับสนุนอยู่ เอาละครับมาดูครับอย่ากระพริบตานะครับแฟนมวยครับหนักแรงทั้งคู่ครับ
มา มาเริ่มยกหนึ่งนะครับ ฝ่ายแดง Gularbdum น้ำเงินเมืองไทย
อ่ะลุ้นกันเลยละครับ หมัดจะต่อยลงหรือเปล่าถ้าไม่ลงก็ไส้ไหลแล้ววันนี้ Gularbdum
คู่นี้ ไม่ต้องห่วงดูเดือดแน่นอน แล้วก็รางวัลรออยู่แล้วจากโตโยต้าเคมอเตอร์
น่าจะเป็นคู่แคนดิเดตนะครับกับทางด้านของเสือคิมที่ดวลกับมงคลเดชเล็กเมื่อสักครู่ครับ
อ่า นั่นก็ดูเดือดเลยแล้วครับโอ้โหไม่มีหยุดเลย
ครับ
แต่ว่ามาต้องมาลุ้นคู่นี้ด้วยนะครับ ว่าจะดูเดือดเท่ากับคู่เสือคิมกับมงคลเดชเล็กหรือเปล่า โอ้เปิดเกมเลยครับถอยหลังหกล้มครับสำหรับเมืองไทยไอ้ผีดิบคนนี้ครับ ไม่โดนก่อนไม่เจ็บไม่ปวดไม่ใช่เมืองไทยแล้วครับ
สีหน้าแววตานี่เอาเรื่องเลยอ่ะขึ้นมาเอาเรื่องเลย
ก็ดูมั่นใจแหละครับทางด้านของเมืองไทยครับ เดินเข้าหานะครับเคยชนะมาแล้วครับ ก็ต้องรู้วิธีชกครับส่วนทางด้านของกุหลาบดำเคยแพ้มาก็ต้องนำบทเรียนจากความผิดพลาดครั้งที่แล้วนะครับมาปรับปรุงครับในการเจอกับเมืองไทยไฟนี้
หลังจากที่เขาแพ้เมืองไทยแล้วจากนั้นโอ้โหชนะหมดเลยครับ ชนะสวยเลยฮะ ไปชนะน็อกนักมวยญี่ปุ่นที่ประเทศญี่ปุ่นซะด้วยครับ เอามาชนะหนึ่งล้านเลขที่นี่แบบโอ้โหเฉียดเฉือนด้วย
ตีสุดท้ายตีสุดท้ายอ่า
ตีสุดท้ายจริงๆครับ เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาวันที่ฉลอง Happy Birthday ป๋าชุนของเรา
เดินเข้าหานะครับบุรีรัมย์กับสุรินทร์นี่ก็แน่นอนแล้วครับ พื้นที่ชิดติดกันนะครับ
ครับสองจังหวัดนี้ติดกันอีสานใต้ด้วยกันแล้วครับ
แล้วก็ได้ภาษาเหมือนกันด้วยฮะภาษาหลากหลายครับ มีสวยมีเขมร
แต่ว่าแต่ว่าบนเวทีเก่งคนละสีนะ
คนละสีดิเออหน้าไม่เหมือนหน้าไม่เหมือนคนที่บ้าน
อ่าคนละสี เออไม่เหมือนไม่เหมือน
เออต้องใส่เลยครับ เพื่อชัยชนะนะครับแล้วก็เงินรางวัลที่รออยู่ครับ
ดูเดือดนี่ทำได้นะสองแสนนะดูเดือดนะ
นี่คือ โอ้โห
อ่าจากโตโยต้าเคมอเตอร์ทำให้ได้เลย
ต้องขอบคุณคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์จริงๆครับ
อ่า นี่แหละครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์ตอนนี้ดาวเพียง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผ่อนเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย เองจากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับไป
วันนี้ชอบชอบกองเชียร์ของทั้งสองมุมครับวันนี้มากันโอ้โหสจเปียกก็ขนกองเชียร์มาเพียบเลยครับ ลามุมน้ำเงินก็ทางด้านเสียแขกสมชายเทศโรงเรืองก็เพียบครับ
วันนี้แฟนมันมวยล้นสนามเลยนะมิสเตอร์ป๋องวันนี้ล้นสนามเลยนะ
ล้นสนามครับเนี่ยเนี่ยค้รับจัดมวยดีก็มีคนมาดูนะครับ
โอ
ร้านอร่อยอยู่ตรอกซอยไหนคนก็หาเจอครับ
แผน
ยังไงอย่างนั้นแหละครับ
แผนของกุหลาบดำแก ดูใจเย็นจริงๆครับหมัดซ้าย นอกขวานับนี่ยังยังไม่กระดิกเลยฮะ
อายุมากกว่าไงยี่สิบสาม
วางแผนมาต้องอยู่ในใจฮะ
ไฟ ไฟแดงสิบเก้าเอง
ก็นักชกพ่อลูกอ่อนนะครับทางด้านของเมืองไทย
หมดยกที่หนึ่ง
หมดยกซะก่อนครับ พักกันแป๊บเดียวฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
End of round one.
คุณนะครับทางด้านของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ประธานบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดคิดถึงโตโยต้าคิดถึงเคมอเตอร์โทรศัพท์ศูนย์ สอง หก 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 สอง หก ห้า ห้า ห้าย้ำอีกครั้งหนึ่งครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้า
พี่เลี้ยงลงครับ ยกที่สอง
อ่า มาลงกันต่อนะครับยกสองฝ่ายแดงนี่สมรักมาเองเลยมาติวเข้มอยู่ที่มุมอ่าน้ำเงินดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์แล้วก็นักมวยดังๆทั้งนั้น
round two.
ครับ
นี่แสนชัยด้วยนะแสนชัยมาด้วย
อ่าอยู่มุม
โอ้
อ่า
แสนชัยแสนสถานก้าวหน้าตะวันฉายวันฉลองโอ้โหอยู่ที่นี่หมดแล้วครับ
อ่า
ครับ ดูฝ่ายกุหลาบดำก็สมรักคำสิงห์แล้วครับนำทีม
อ่า
ช่วยกันแก้ทางมวยช่วยกันติวเข้มแล้วครับยกแรกนี่ต่างฝ่ายต่างก็อย่างเชิงกันฮะพี่หนิงยังไม่กระดิกเลยยกนี้ออกแล้วครับอาวุธต้องห้ามกระพริบตาเลย
อ่า มาเริ่ม อ้าวรางวัลเลยจากโตโยต้าเคมอเตอร์รีบๆทำซะดูเดือดนี่รับ สองแสน บาทนะครับแตกนับน็อกนี่รับไป หนึ่งแสน นี่เด้งละ สองหมื่น รวมแล้วสามเด้งนี่ หนึ่งแสน เลยจากโตโยต้าเคมอเตอร์
เอาละครับขยับเข้าหานะครับเมืองไทยครับ แน่นอนครับต้องเปิดเกมชนอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะเดินเข้าไปอย่าเดินไปโดนหมัดแล้วกันครับ Muay Thai มีวิธีการมีวิธีแก้ครับดูครับว่าจะแก้จากกันกันยังไงครับมวยคู่นี้
กุหลาบดำนี่ดูฮะชกละเอียดครับ ยังไม่บุ่มบามฮะยังไม่มีต่อยซีซัวฮะ ไม่ได้จังหวะไม่ปล่อยฮะหมัดเด็ดครับ
อ้าวเดินเบียดไปเรื่อยนะครับ นี่ เมืองไทยเมืองไทย
เตะขวาไม่โดนนะครับ ขยับเข้าหาครับสับขาเลยครับทางด้านของกุหลาบดำต้องบอกว่าหลังจากที่แพ้เมืองไทยมาในกุหลาบดำดีขึ้นเยอะนะครับยังไม่แพ้ใครเลยครับ
ไม่มีเปาะ
เพราะฉะนั้นนี่ความมั่นอกมั่นใจย่อมมีแน่นอนนะ
นึกแน่นอนเลยครั้งล่าสุดนี่ตีนเดียวนะครับชนะหนึ่งล้านเล็กไป
ก็
ตีนสุดท้ายเลยอ่ะ
ทำ ทำให้เขามั่นใจในเกมเพิ่มขึ้นแล้วครับหลังจากที่ชนะชนะมาคือแพ้เมืองไทยแล้วก็มาทำฟอร์มแจ่มขึ้นมาแล้วแถมได้เป็นยอด
เออ
Muay Thai พศนี้ด้วยนี่โอ้โหความห้าวความคึกมันต่างกันเลยครับ
อ้าวเดินตลอดสจเปียกวันนี้มาทั้งทีมทั้งทั้งจังหวัดเลยว่างั้นครึ่งจังหวัดมาอุทัยนี่วันนี้มาหมด
เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะปิดอุทัยธานีนี่เลี้ยงฉลองให้กุหลาบดำด้วยฮะสจเปียก เอาละครับดูในครับ ดูในครับอาชีพถนัดของเมืองไทยครับ
วันนี้ธาดามาด้วยนะครับธาดามุเสกมาด้วยอ้าว
โอ้เมืองไทยอย่าประมาทนะครับอย่าลองของนะมือห้ามตกกาดห้ามหล่นครับเมืองไทย
นี่สม
เริ่มต่อยหมัดแล้วครับนี่ครับกุหลาบดำเริ่มต่อยแล้วครับ
นี่นี่ สมรักสมรักมารุ่นที่โมมเอาหมัดมาแล้วกุหลาบดำ
โอ้คนหนึ่งเตะคนหนึ่งต่อยนะครับ ขยับเข้าหาครับเมืองไทยครับหลวมไม่ได้นะครับ หลวมไม่ได้ประมาทไม่ดีครับอามีเหลี่ยมด้วยครับทางด้านของกุหลาบดำ
ครับเริ่มแล้วครับประสบการณ์พัฒนาเกมดีขึ้นเป็นลำดับเลยสำหรับกุหลาบดำ ดูครับนี่ฮะ ผลักออกไปจังหวะจะวางแข้งครับออกยืนเป็นมวยซ้ายครับกุหลาบดำฉากออกมาครับ โยกแล้วเตะซ้ายเลยครับเปรี้ยงไปหนึ่งที
มา
ออกมาเมืองไทย
โอ้ยนี่ศอกศอกศอกเอาแตกไหมแตกไหมเอายังยังยัง
ยังครับยังสะอาดสะอ้านอยู่ครับ
เอา
เมื่อสักครู่นี้เตะซ้ายให้รู้จักแล้วนะครับ
เมืองไทยเดินตลอดเอา เดินอีก ไม่ยังยังทำอะไรกุหลาบดำไม่ถนัดนะครับเร็วขึ้นเร็วขึ้นเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับโอ้ยศอกไปแล้วโอ้
ศอกขวานะครับแม่ยิ้มทีเดียวครับกุหลาบดำครับ
นี่แหละไม้ไทยไม้ตายของเขาแล้วครับสำหรับเมืองไทย ก้าวเข้าไปสอกเขาเฉยๆเนี่ยครับ
โอ้โดนโดนกระปั้นซ้ายคืนครับเมืองไทย โอ้แลกกันทีต่อทีแล้วครับ เองทีข้าทีแล้วครับเหน็บขวาไปครับนี่ครับกดแขนกุหลาบดำลงครับเด้งตีเข่าซ้ายครับเมืองไทยครับกุหลาบดำเหน็บซ้ายคืนครับโอ้ยังต้องลุ้นกันต่อนะครับหนังชีวิตพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
ท่านผู้ชมครับนี่นะครับวันนี้อำนาจมาด้วยนะอำนาจรื่นเริงมาด้วยนี่ มาลุ้นเลย
ติว มาติวทางกุหลาบดำด้วยนะครับ
อ่า อ่า
เพราะว่าอำนาจรื่นเริงนี่เนี่ยไปซื้อบ้านอยู่นู่นแหละครับแถวแถวบ้านของสจเปียกนี่ครับศอกขวามาก่อนครับ เมืองไทย แล้วก็ เสียบเข่านะครับศอกขวาของกุหลาบดำนี่หลุดไปครับ super slow ของเราครับโอ้โห แข้งขวาครับแม่เตะผ่านหน้าอก
ครับต่อไปเป็นยกที่สามเชื่อแน่ว่าทั้งคู่จะต้องงัด อะไรเด็ดๆออกมาแล้วนะครับ
ดูเดือด
ลูกหนักลูกแรงก็ต้องเอามาใช้แล้วครับ
นี่แหละครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดจะซื้อรถใหม่ของโตโยต้าไปที่เคมอเตอร์ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สาขา ศูนย์สอง นะครับ หกหกสอง หกห้าห้าห้า จากโตโยต้าเคมอเตอร์แล้วก็ช่วงนี้นะครับไฮลักซ์รีโวตัวตนของคนจริงดาวเพียง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทแล้วก็ผ่อนสบายๆนะครับเพียงเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทจากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับแตกนับน็อกนี่รับไปเลย หนึ่งแสน แล้วก็ดูเดือดอีก สองแสน บาทนะครับ
ขอบพระคุณนะครับประธานบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับเสิร์ฟความสุขขับเคลื่อนความสุขให้แฟนมวยทั่วประเทศครับ เชื่อว่าเกมนี้นี่จะเดือดแล้วนะครับยกสามนี่ยังไงก็ต้องเดินแล้วครับทางด้านของเมืองไทย
สังเกต ก็เดินแล้วครับเมืองไทยตั้งแต่สตาร์ทออกมานี่แกติดเกียร์หน้าอย่างเดียวครับมีเกียร์เดียวครับ สาดแข้งเข้าไปเอาโต้คืนมา Gularbdum หมัดนี่ยังไม่จังหวะไม่ได้แล้วเมืองไทยรู้ดีว่า Gularbdum นั้นมีหมัดที่น่ากลัวก็ติดถึงตัวไว้ก่อนถ้าติดถึงตัวแล้วมวยหมัดจะต่อยยากครับ
เดินโอ้ โดนศอกขวาไปแล้วนะครับ Gularbdum โอ้สุดเลยนะครับโอ้โหการน็อกเลยนะครับ มาโอ้โหเมืองไทยนี่ศอก โอ้โหสุดเลยนะครับ Gularbdum
แม่ครับศอกผีดิบครับ ทางด้านของเมืองไทยครับ ในช่วงที่ฮอตฮอตนี่หกครั้งติดต่อกันนะครับในการฟันศอกชนะน็อกคู่ต่อสู้ครับ
ศอกอันตรายโอ้จริงๆโอ้ย นัวเนียนัวเนียไม่ได้นะครับ
Gularbdum ก็ต้อง ต้องต้องเสี่ยงหมัดเสี่ยงศอกโต้กลับแล้วละครับอย่างนี้ฮะ
โอ้เมื่อสักครู่นี่เจอศอกเข้าไปนี่เพราะฉะนั้นนี่ Gularbdum ต้องต่อยมากกว่าเดิมครับ
เรายังไม่เห็น Gularbdum ฮึดเลยฮะนี่ฮะต่อยแล้วครับซ้ายครับสองหมัดซ้ายเข้าไปต่อยแล้วครับต่อยซ้ายขวาโอ้โหโดนฮะ
โอ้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 ยโอ้ เอาดูเดือดดูเดือดโอ้
เอาละครับ
โดนแล้ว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 
คนหนึ่งโดนหมัด คนหนึ่งโดนหมัดคนหนึ่งโดนศอกครับหมัดซ้ายครับ
เอาเอา
Gularbdum หมัดซ้ายครับ
เอา เอา
แม่ซ้ายอุกาบาตมาแล้วครับหมัดซ้ายครับหมัด
โอ้
โอ้โหโอ้โห
ซ้ายครับโดนเยอะครับเมืองไทยครับ
โอ้โหดูครับ
โอ้โห
วัดดวงแล้วครับใครดีใครอยู่โอ้โห
โอ้ย
โอ
ต่อเยอะต่อเยอะ
้มันมันบรรยากาศมันบรรยากาศ
ต่อเยอะต่อเยอะต่อเอาเอาเอ๊ะเมืองไทยเอาแล้วเอากุหลาบ
เอา เอาแล้วครับใครจะพลาดต่อยซ้ายเข้าไปซ้ายเข้าไปซ้ายเข้าไป
นาทีของ Gularbdum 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 Gularbdum
โอ้โดนไปสามหมัดนะครับสี่
เอา
โอ้
หมัดครับทางด้านของเมืองไทย
เอาโอ้ยโดน
หมัดซ้ายครับหมัดซ้ายครับ
โดนแล้ว
โอ้โหเป๋แล้วครับเป๋แล้วครับมึนหรือเปล่าไม่มึน
โอ้ เหมือนเหมือนโอ้โห
เอา โอ้โหดูครับเมืองไทยนี่
โดน
มือตกเลยฮะกาด
โอ้โห
พาดเอายื่นคางให้ต่อยเลยครับ
โอ้ยโอ้ทนเลยอะทนมากเลยนะครับเอาโดนโดน
โอ้นี่กาดขวาแกตกเลยครับทางด้านของเมืองไทยเอาฟันศอกซ้ายฟันศอกขวาครับ
โอ้โห โอ้โห มาอีกแล้ว
เอาละครับกุหลาบดำโดนบ้างครับ
โอ้โห
หมัดซ้ายครับโอ้แกว่งครับทางด้านของเมืองไทย
โอ้ยมาอีกแล้วศอกมาอีกแล้วโอ้โหนี่นะดูเดือดอย่างนี้ สองแสนนะครับจากโตโยต้าเคมอเตอร์โอ้ย ไม่รู้ว่าใครดีใครอยู่ใครดีใครอยู่เอาเอาเอาไป
เอาเมาเหมือนกันครับทางด้านของกุหลาบดำครับ
เอาเมาแล้ว
เอา
เจอศอกขวาศอกซ้ายครับ
เปลี่ยน ตอนนี้เปลี่ยนกันเมาฮะโอ้ยบวกศอก
โอ้ย
ครับจังหวะ ของเมืองไทยนี่ไม่มีเกียรติหลังจริงๆครับ
โอ
โอ้้
เอา
หายใจโล่งขึ้นมาครับทางด้านกองเชียร์เมืองไทยครับเดินเข้าหาต่อครับเมืองไทยแม่เดินเข้าไปเจอหมัดซ้ายครับ
เอา โอ้โหดูเดือดอย่างนี้ดูโอ้ยศอกไปแล้ว จังหวะโอ้หมดยกที่สามโอ้โห
แม่ สับส่งเข้ามุมเลยครับศอกนี้ของเมืองไทยครับพักก่อนครับเดี๋ยวมาสนุกกันต่อ กลับมาติดตามกันต่อนะครับถึงใจพระเดชพระคุณแฟนมวยหรือไม่ครับนี่คือการขับเคลื่อนความสุขครั้งสำคัญครับของวงการมวยครับโดยทางด้านของโตโยต้าเคมอเตอร์ครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 มีโอกาสได้ สองแสนนะพี่สมิงขาว
แน่นอนเลยคู่นี้ดูเดือดนี่นี่โอ้โหไม่รู้ว่าใครไปนะเมื่อกี้เนี่ยต้นยกนี่โดนศอกนะกุหลาบดำทำใจแย่
ครับ อ่า อ่า โดนก่อน
แล้วมาเออแล้วมาต่อยต่อยต่อยเมืองไทยทำท่าจะนอน
เมาเหมือนกัน
เออแล้วปลายยกกุหลาบดำมาโดนอีก
โอ้โหต่างฝ่ายต่างซ้อมดีแล้วฟื้นไวจริงๆครับ
โอ้โหมันจริงๆครับนี่ครับมีศอกด้วยนะครับศอกสลับครับหมัดซ้ายนี่ก็แหมมีแกว่งครับ ดูครับชุดใหญ่ๆครับ ใส่สูทผูกไทนะครับทางด้านของกุหลาบดำแต่ว่าเจอบวกศอกเหมือนกันครับ
โอ้โห
โอ้โห
เจียนไปเจียนอยู่ครับพี่น้องแฟนมวยครับ
คือคือเมืองไทยในยื่นคางให้ต่อยเลยนะ
โอ้โห
เรียกว่ายื่นคางให้ต่อยเลยพี่หมิง
แกงงแกงงแกงง
คือมือมือขวามือมือขวานี่ไม่ไม่ยกสูงเลยฮะเมืองไทย
อ่า อ่าอ่าแกงงงงงงเอา
โอ้
รางวัลนะครับเหมือนเดิมเลยแตกนับนอกนี่สองแสนนะครับ
เอา
จากโตโยต้าเคมอเตอร์ดูเดือดอีกสองแสนด้วยเอา
เอาห้ามห้ามกระพริบตาอีกยกหนึ่งยกที่สี่
เออ
เมืองไทยก็เหมือนเดิมครับถอยหลังหกล้มนี่ฮะต่อยอยู่หน้าผู้บรรยายแล้วตอนนี้
อันไว้ก่อนนะครับพี่น้องครับปวดหนักปวดเบาอันไว้ก่อนนะครับดูมวยคู่นี้ให้จบก่อนครับไม่ดูไม่ได้ด้วยครับ
เอา
อ้าวมีมีมีแข้งมาเสริมแล้ว
บู บูแล้วบูแล้วเอาซาโอ้โห ไม่ต่อยแล้วนะครับเอายกไปเอา
โอ้โห
เอา
แม่คอเกือบขาดครับ ดีว่าหลบได้ทันครับเตะสูงด้วยครับเมืองไทยเอาละครับหมัดมาแล้วครับทางด้านของกุหลาบดำ
เอา มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โห
โอ้แข้งซ้ายแข้งซ้าย
เมืองไทยขอวงในวงใน วงในเอากันไว้ก่อน กุหลาบดำวงนอกต้องฉีกเลยครับเตะซ้ายก็ต่อยซ้าย
เอา โอ
โอ้
้ เอาหมัดอีกแล้วหมัดอีกแล้ว หมัดอีกแล้ว
เอา สู้ในแล้ว Gularbdum สู้ในสับศอกต่อยต่อย
โอ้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 
เอา เอา เอา
ลงไปลงลงไปลงโอ
โอ้โห
้
ยังอยู่ได้ครับเมืองไทยครับยังอยู่ได้ครับกระแทกหมัดเอาเตะพับในครับทางด้านของเมืองไทยและเดินต่อครับโอ้โหมันหยดติ่งจริงๆครับ
โอ้โห
ฮุกขวาครับ
ออกมา
ขยับครับเมืองไทย
ออกมาต้นยกนี้โดนหนักๆทั้งนั้น ล้มเลยนะครับเมืองไทย
อ่าลุกลุกมาหัวใจใหญ่กว่าตับทั้งคู่เลยอย่างนี้
โอ้โห เอา โอ้โดนเยอะนะครับต้นยกเอาโดนอีกแล้วเอา มาโอ้โห Gularbdum มีฮึด ฮึดดีเหลือเกินนะครับต้นยก ไทยเอาในแล้วในแล้ว
เอาละครับ ดูในแล้วครับจับจับตีตีซ้ายตีซ้ายครับเมืองไทย
ในแล้วในแล้วในแล้ว
นี่แหละครับ
โอ้โหนี่พลิกไปพลิกมาครับมวยคู่นี้ครับ
คุณ คุณต่อยผมไม่ลงก็เตรียมนะครับไส้ไหลหรือเปล่า
เอา
วงในในตัวเดียวอันเดียวคือเมืองไทยเลยแหละครับ
โอ้โหต่อยกันทำไมต่อยกันดุเดือดขนาดนี้นะครับนี่แหละครับสมสมศักดิ์ศรีเลยว่าโอ้ย
เอาละครับเดินเข้าหาครับเมืองไทยต่อยลำตัวครับ
โอ้
Gularbdum เมืองไทยเตะขวาครับเดินแข้งซ้ายของ
โอ้ซอก
Gularbdum ครับ
โอ้โหทำได้ ทำได้ดีใช้ได้นะครับเอ้า
อ้าวอ้าวอ้าวฮึดขึ้นมาแล้ว Gularbdum มีผ่อนหนักผ่อนเบาด้วยนะ Gularbdum เตะ
โอ้ย
ต่อยแล้วต่อยเข้าไปโอ
โอ้โอ้
โอ้หมัดซ้ายครับ
้
โอ้
อ้าว
หมัดซ้ายครับกรรมการต้องนับเลยครับ โอ้โห กรรมการนับแปดครับ
โอ
เอาแล้ว
โอ้ไป
้
ครับ
พลาดนะครับทางด้านของเมืองไทยครับ
นี่คือหมัดยอดมวยพศนี้ครับยอด
โอ้โห
Muay Thai พศนี้ครับ Gularbdum สจเปียกอุทัยครับ
โอ้โหโอ้โห
ไอ้หมัดอุกาบาต
นี่โอ้
สำแดงเดชให้เห็นแล้วได้แล้วหนึ่งนับครับหนึ่งนับนี่เท่าไหร่พี่หมิง
โอ้ยสองแต้มดีสองแต้มดีเอาหนึ่งแต้ม
สิบแปดสิบแปดเอาเจอเจอเจอแกว่งเหมือนกันครับ Gularbdum แกว่งเหมือนกันครับ
หนึ่ง หนึ่งเอาเอาเอา เอา
โอ้โห ยังไม่มีอะไรแน่นอนครับมวยคู่นี้ครับ
โอ
โอ้โห
้
โอ้โหใครโดนเป็นซึมฮะ
ยัง ยัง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 อะไรก็เกิดได้อะไรก็เกิดได้อะไรก็เกิดอะไรก็เกิดได้เอา
เอาเอาเอาเตะเหมือนกันครับ
เอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้
โอ้ โอ
โอ้แล้วลุกช้าด้วยครับ
้ เอาโอ้โห
และหมดยกพอดีครับโอ้ สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆครับแฟนมวยครับเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมามันกันต่อ
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ revo muay thai by โตโยต้าโอ้โหวันนี้
เหลือเหลืออีกยกหนึ่งนะพี่หมิงนะ
นี่ นี่แหละครับโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ ดูเดือดนี่รับสองแสน
กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับนี่คือความดุเดือดนี่คือความตื่นเต้นนี่คือความเร้าใจครับ revo muay thai by โตโยต้าครับดูภาพช้าครับเนี่ยครับแม่คอเกือบหลุดครับ แล้วก็เจอกับปั้นสายดอกนี้มีซุดนะครับ
นี่เนี่ย โอ้โห โอ้โหดูต่อยกันเนี่ยสมศักดิ์ศรีเนี่ยกระต่อยไม่เลี้ยงเลยนะครับโอ้โหเนี่ย ต่อยเต็มเต็มหมัดตลอดเลยนะครับทาง เนี่ยยกเลยยกเทเลยนะครับเทกระจาดเลยนี่หมัดไหนนะครับนี่แหละโอ้โหลูกนี้โดนครึ่ง
โอ้ ศอกครับ
ครึ่งหมัดครึ่งศอก
ศอกครับ ศอกครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห
แต่ว่าช่วงปลาย
แล้ว ดูลูกสุดท้ายครับลูกสุดท้ายนี่แม่ลุกช้าด้วยนะครับทางด้านของ Gularbdum ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้นอน นอนเหมือนกันนอนเหมือนกันนะเนี่ย
นอนแล้วไม่อยากลุกเหมือนกันนะ Gularbdum
โอ้โหไม่อยากลุก
โอ้โหเอาละครับพี่น้องแฟนมวยครับยังต้องตื่นเต้นกันต่อนะครับยังต้อง
เหลือ
อ่า
ตื่นเต้นกันต่อครับ
ครับสงครามยังไม่จบครับอย่าเพิ่งนับศพทหารเพราะว่าคู่นี้มันมีสิทธิ์ที่จะยูเทิร์นไปได้อีกหลายตลบ
โอ้โห เวลา เวลานี้ Gularbdum รับ สองหมื่น บาทแล้วนะครับจากโตโยต้าเคมอเตอร์เพราะว่าได้ไปหนึ่งนับ นี่แหละครับแตกนับน็อกนี่รับเลยทีเดียว ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สาขานะครับ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า จากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ
ถึงตัวให้ไวครับเมืองไทย ถึงตัวให้ไวครับ
ยกบังนะครับ Gularbdum ครับยกขวาบังครับแม่ไม่มีจังหวะได้ตีเข่าครับเมืองไทยครับ โอ้เอาละครับกองเชียร์เริ่มไม่มีความมั่นอกมั่นใจนะครับเหลือเวลาอยู่สองนาทีเศษๆครับยังมีเวลาเหลือเยอะๆเลยนะครับ
เอา มาดูแล้ว พอต้นน้ำ Gularbdum นี่ฟื้นเร็วเลยนะครับฟื้นเร็วมากเลยอ่ะเอา
อ่า
เอา
ยกสายบังครับ
โอ
ยกสายบังค้รับแม่ดูครับเนี่ยครับยังไม่มีจังหวะได้ตีเข่าครับเมืองไทยครับไม่เป็นไรครับยังต้องพยายามต่อไปครับเมืองไทย
ก็ ก็พยายามคุมสถานการณ์ครับ
เอา
Gularbdum จะคุมอยู่จะเอาอยู่ไหม จะเปิดช่องให้เมืองไทยสักช่องสักจังหวะไหมครับ ดูครับพยายามเป็นเป้าเคลื่อนที่ครับ Gularbdum
โอ้ตีตีไม่ได้ครับทางด้านของเมืองไทยครับเนี่ยครับกาดขวาแกไปตกตลอดนะครับพลาดจนได้ครับ
โอ้
แม่ โอ้โอ้
โอ้
โอ้
โอ้อย่าอย่าล้อเล่นอย่าล้อเล่นอย่าเอาหมัดอีกแล้ว
เอาแรกครับ
โอ้โห
แรกครับ นี่ครับ หัวใจใหญ่กว่าตับจริงๆครับ
เอา
ขยับเข้าหาครับทางด้านของเมืองไทยไม่ยอมนะครับมากวาด
เอา
อ่า
ล่างครับ
เอ๊อย่าลุกช้านะอย่าลุกช้านะ
อ่าลูกชาออกอาการไม่ดี
อ่าลุกช้า อ่าอย่าลุกช้านะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ่าอ่าโอ้โอ้โห
โอ้ยแท็กแบบรักบี้เลยลูกนี้
โอ้โห แกมาใต้น้ำเลยอ่ะ
อ่าไม่ได้
แกมาเออ
เอาลงไว้ก่อนเอาลงไว้ก่อน
อ่าแกมาใต้น้ำเลย
เวลาก็หมดลงไปเรื่อยๆครับเผาเวลาไปเรื่อยครับ
อ่า
Gularbdum
เหลือนาทีกว่าๆนะครับ นาทีกับอีกยี่สิบวินาที
เอาละครับถีบไว้ครับ ถีบทำลายจังหวะครับสกัดการบุกครับแล้วก็ยกขวาบังครับแล้วก็ต่อยขวาแม่ ศีรษะหลุดออกนอกเชือกนะครับ
อ่า
อ้าว
กรรมการก็ทำงานหนักเหมือนกันครับคู่นี้ธนงพุ่มพนิช
เอาละครับท้อไม่ได้ครับเมืองไทยครับ แม่ไม่มีจังหวะครับเลื่อนไปก่อนครับเจอศอกขวาของเมืองไทยครับ
โอ้โห
หนึ่งนาทีสุดท้ายหนึ่งนาทีทองของเมืองไทยโอ้โห
อ้าว
เตะสูงเลยครับ
Gularbdum ถอยไป <laughs> ถอยห่างห่างไกลห่างไกลไปเรื่อย ออกไป อ้าวเหลือเวลาประมาณไม่เกินเนี่ย โอ้โหศอกด้วยนะครับ
โอ้ยังเอาละครับเอาละครับเมืองไทยโอ้โอ้เมาเลยครับเมาเลยครับ
โอ้
Gularbdum ครับเจอแข้งขวาครับ แข้งขวาศอกขวาครับกำปั้นซ้ายโต้ครับ Gularbdum
โอ้ยเสียวไส้เสียวเสียว
โอ้
เตะก้านคอครับเตะก้านคอครับ
โอ้โอ้ โอ้
ศอกซ้ายครับ
โอ้อย่านะ
เอาละครับเมาครับเมาแล้วครับ
โอ้
โอ้ ยุ่งแล้วครับ
เอาแล้วครับ
ยี่สิบวินาทีสุดท้ายครับ
เอา
เตะก้านคอครับเมืองไทยแข้งซ้ายโต้ครับกุหลาบดำ
โอ้กุหลาบดำนี่ประคองตัวแบบสุดๆแล้วนะครับเอาแล้วครับ
โอ้โห
จะเอาลงอีกครับจะเอาลงตีเข้าไปครับ
ไม่มีอะไรแน่นอนครับ
โอ้เอาแล้วครับ
ไม่มีอะไรแน่นอนครับเมืองไทยเดินเข้าหาอ๋อ้
โอ หมดยกแล้วครับ
หมดยกสุดท้ายครับหมดยกสุดท้ายครับแฟนมวยครับ โอ้โหสวมกอดกันครับเดี๋ยวต้องรอดูคะแนนครับ
อ่า โอ้เราต้องลุ้นคะแนนนี่แล้วครับ ว่าผลการให้คะแนนของกรรมการทั้งสามท่านจะเป็นอย่างไร ดูคะแนนก่อนแล้วครับเพราะว่าคู่นี้กุหลาบดำนั้นป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ของประเทศไทยครับ ผู้ผู้ท้าชิงคือเมืองไทยครับ โอ้กุหลาบดำนั้นได้นับแปดยกที่สี่แต่ว่ายกห้านี่กุหลาบดำนี่มหาต้องเสียแต้มแน่นอนครับและต้องดูว่ายกหนึ่ง สอง สามที่ผ่านมาจะเป็นยังไงครับ
อ้าวไปดูไฮไลท์ก่อนนะครับแม่สมราคาครับคู่เอกวันนี้ตื่นเต้นทั้งเวทีครับ
โอ้ดูคุณ
จนถึงนาทีสุดท้ายยังระทึกอยู่ครับพี่แก่ครับ
ครับ ไม่ต้องอื่นใดแล้วคู่นี้คุณนกต้องให้เขาเลยนะ
ฮะ ครับต้องยกให้เลยครับ ต้องชมหัวใจทั้งคู่นะครับสมเป็น วิญญาณนักสู้แบบลูกหลานนายขนมต้มจริงๆครับนี่ครับเต็มที่เต็มถังครับจบแล้วก็ไม่มีอะไรค้างคาใจครับเป็นเพื่อนกันเป็นพี่เป็นน้องเหมือนเดิมครับดูไฮไลท์ครับแต่ละช็อตแต่ละมุม
เมืองไทยนั้นมาพลาดโดนนับแปดในยกที่สี่
อ่าใช่ครับ มันได้ลูกนับค้ำอยู่นะครับ อ้าวครับคู่นี้จะมีการประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะว่าเป็นการชิงแชมเปี้ยน Muay Thai รุ่นไลท์เวทประเทศไทยด้วย
ครับ คะแนน คะแนนจะออกเป็นยกนะครับคุณนกหมายถึงก็ดูละเอียดเป็นยกเลยครับ
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
เพราะนั้นมันจะไม่เหมือนเกมที่ไม่มีการชิงแชมป์หรือป้องกันแชมป์ นับแปดก็จริงแต่ว่ากุหลาบดำนั้นได้นับแปดในยกที่สี่นี้ชนะแน่นอนสิบต่อแปด
อ่า
แต่ว่าหนึ่ง สอง สามแล้วก็ยกห้าเนี่ยโดยเฉพาะยกห้านี่เมืองไทยนี่ก็ชัดเจนครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวดูนะครับ เราบรรยายก็ว่าไปตามอาวุธแต่ว่าคนให้คะแนนสามท่านด้านล่างเป็นคนพินิจพิจารณาครับ แต่ว่าวันนี้เชื่อเหลือเกินว่าชื่อของกุหลาบดำสจเปียกอุทัยแล้วก็เมืองไทย คลองสวนภูรีสอดสีเสื้อล่าสุดนั้นอยู่ในใจแฟนๆแน่นอนครับ
ครับ
นี่เป็นมือต้นๆระดับแถวหน้าเมืองไทยนะครับอ่ะฟังคะแนนครับ
เอาละครับกลับมาฟังผลการให้คะแนนครับพี่น้องแฟนมวยครับ
ครับ อ้าว สินชัยรัศมีเฟื่องนะครับ ฝ่ายแดงสี่สิบแปดนะครับ น้ำเงินสี่สิบเจ็ดครับ
สี่สิบแปด
ฝ่ายแดงสี่สิบแปด
น้ำเงินสี่สิบแปด
สี่สิบแปดครับน้ำเงินสี่สิบแปดเสมอครับ
อนันต์เปรียบสุคนนะครับ
กรรมการสุภาพบุญรอดให้ฝ่ายแดงสี่สิบแปด
แดงสี่สิบแปด
น้ำเงิน สี่สิบแปด
โอ
โอ้
เสม้อครับ
เสมอกันไปนะครับ
เสมอครับเสมอครับ
โอ้โหกรรมการสุภาพบุญรอดนี่ให้สี่แปด สี่แปดแล้วก็กรรมการอนันต์เปรียบสุคนให้สี่สิบแปดต่อสี่สิบแปดนะครับ ก็กุหลาบดำนะครับ
โอ้โห
นะครับป้องกันแชมป์ได้เสมอนะฮะ
โอ้โหมีอีกไฟหน้ามีแน่นอนเลย
ครับผม
โอ้โหนี่ สรุปแล้วก็ เสมอสองเสียง
ครับ แล้วก็เราจะมอบรางวัลดุเดือด
ดูเดือดดูเดือดเลยดูเดือดเลย
แล้วก็คาดเข็มขัดนะครับ
ดูเดือดคาดเข็มขัดไม่ไม่คาดเข็มขัดยังเก่า
ครับผม อ่า
เพราะว่าใครเป็นแชมป์ก็ต้องคนนั้นคาดอยู่
อ๋อคาดอยู่ใช่ไหมฮะไม่ต้องมอบใช่ไหมฮะ
ยังอยู่ยังอยู่ แชมป์ยังอยู่แชมป์อยู่อ้าวกุหลาบดำกุหลาบดำขอเรียนเชิญครับรัฐมนตรีเชิญเลยครับ
ครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ คาดเข็มขัดนะครับแชมป์ยังอยู่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ประเทศไทยครับ กุหลาบดำสจเปียกุไทยสู้กันได้อย่างสมศักดิ์ศรีเป็นอย่างยิ่งนะครับ
เลย
ชูทั้งคู่ครับท่านครับโอ้โหชนะทั้งคู่ครับ
ครับ
สุดยอดนะครับ
ฮะ
แล้วก็โปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรนะครับ
ครับ อ่า
ก็จะได้มอบรางวัลคู่ดูดเดือดจากโตโยต้าเคมอเตอร์สองแสนบาท
แสนบาทนี่
นี่นะครับ อ่านี่คืออีกหนึ่งการเขียนประวัติศาสตร์วงการมวยด้วยนะครับเพราะว่าต่อยกันแบบโอ้โหมันหยดติ๋ง
นี่นะครับ โอ้ ดุเดือดมากเลยทีเดียวโอ้ไปหมดเลย
เสียงเสริมผู้บรรยายนี่หายไปหมดแล้วครับ เออ
นี่แหละสรุปแล้วนี่เสมอสองเสียง
ครับ
และน้ำเงินชนะหนึ่งเสียง
ใช่ครับ
นี่นะครับ
ก็ขอบพระคุณทางด้านของท่านพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ขอบคุณโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรขอบคุณทางด้านของบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดมอบสองแสนด้วยครับ
ครับ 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 นี่นะครับนี่ นี่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดสาขา